คิวเลนมานะ เปิด ulti เลยนะครับ เราจะเสกเป็น slime นะ เรียบร้อย เออร์เราจะยืนได้เป็นแบบนานมากๆนะครับ เนื่องด้วยเออร์เราเนี่ยจริงๆแล้วตัวมันสามารถที่จะ regen เลือดได้จากการสับนะครับผม ลาก่อนเพื่อน เป็น slime ไปซะ เรียบร้อย อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ไอ ดี เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือ add ไลน์ไปที่ แอท เคเวอร์เปย์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง เคเวอร์เปย์ เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้อยู่กับตัวละครใหม่อย่าง Aya หรือน้อง Aya นั่นเองนะครับผมก็ขอเรียกว่า Aya แล้วกันนะครับผมมันเรียกง่ายดีนะ ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละคร support ตัวใหม่นะครับที่เข้ามาพร้อมกับ map ใหม่นะแล้วก็ patch ใหม่นั่นเองนะครับผม ก็จากที่ไปลองเล่นมาแล้วนะครับตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะถ้ามันจับคู่กับไอจับคู่กับตัวละครที่ถูกต้องนะครับผมก็วันนี้เราจะมา combo คู่กับเออร์เรลให้ดูนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผม โอเค ตัวจริงเปล่า เราจะพิมพ์ตอนที่เราพิมพ์ได้แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป อยู่กับป่าเลยแล้วกันนะครับ กึ่งกึ่งคืออะไรวะ เออตลก โอเคฮะ พิมพ์ได้แล้วฮะ <laughs> เป็นตัวละครที่ชิลนิดนึงนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องมาเกาะตลอดเวลาก็ได้นะครับแต่ว่าจะให้ดูว่าความโกงของมันเนี่ยเมื่ออยู่กับเออร์เรลจะเป็นยังไงนะ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับจะอธิบาย skill คร่าวๆเนาะ skill หนึ่งก็สร้างความเสียหายเวทด้วยนะครับเป็นวงเวทแบบนี้นะ ตุ่มถ้าโดนขอบวงอะไรอย่างนี้ก็จะโดนสองฮิตด้วยนะครับผมก็ skill นี้เนี่ยจะมีค่า slow อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆความเสียหายเวทห้าสิบนะครับผมก็ยิ่งออกของเวทก็จะยิ่ง slow นะประมาณนั้นนะครับผม ส่วน skill สองนะ ถ้าเรากดใช่ไหมครับ เราจะสร้างเกราะให้เพื่อนนะ หรือเริ่มขี่เนี่ย ก็จะสร้างเกราะให้เพื่อนได้แบบนี้นะครับผม เกราะเนี่ยจะถ้าออกของเวทก็จะขึ้นเกราะเหมือนกันนะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้า เอ พี นะ แล้วก็มันจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เราด้วยนะครับ ก็คือออกเลือดก็เพิ่มเกราะ ออกเวทก็เพิ่มเกราะนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะกด spell ได้นะครับ ตอนที่เราขี่เพื่อนอยู่แล้ว spell จะไปติดกับเพื่อนนะ อย่าง sprint อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนเราวิ่งเร็วขึ้นได้นะครับ หรือ Purify หรืออะไรอย่างงี้ก็ตาม หัวร้อนอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผม แต่ว่าผมมากับเออร์เราปิดป้อมแน่นอนนะ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามังกรก่อนนะ ใน patch นี้นะครับ แล้วค่อยไปเอา object อย่าง Dark Slayer ข้างล่างนะครับผม โอเคแล้วกูดาว คิวเลนมานะ เปิด ulti เลยนะครับ เราจะเสกเป็น slime นะ เรียบร้อย เออร์เราจะยืนได้เป็นแบบนานมากๆนะครับ เนื่องด้วยเออร์เราเนี่ยจริงๆแล้วตัวมันสามารถที่จะ regen เลือดได้จากการสับนะครับผม แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ยืนนานขนาดที่ passive มันจะรีให้สับได้ตลอดเวลานะครับ เราสามารถช่วยได้โดยการถ่วงเวลาโดยการเพิ่มเกราะจาก skill สอง หรือเสกเขาเป็น slime จาก skill ulti นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่า โอ พี มากๆนะครับ combo นี้ได้ป้อมกันกระฉูดเลยนะ เราสามารถที่จะหล่นออกเอ่อโดดออกจากหัวเพื่อนได้จาก skill Escape นะครับผมข้างๆ Recovery นะ หรือไม่เราก็กด skill สองก็ได้นะครับผมมันก็จะกระโดดลงมาเหมือนกันเนาะตอนที่เราขี่เพื่อนอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องลากออกมานะ ไม่ใช่ว่ากดแบบว่ากดอย่างเดียวนะครับ ถ้ากดอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเกราะแบบนี้นะ เซต item ที่ผมจะออกนะครับจะเป็นเซตที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ มันจะเป็น base เลือดนะครับ จริงๆเราออกเป็นเซตเวทที่เขาเซตไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเซตเวทเนี่ยพอเราพอเพื่อนเราเนี่ยหรือร่างที่เราสิงอยู่เนี่ยมันตายนะครับ มันจะทำให้เราตายตามนะครับผม ไม่เป็นไรไม่ทันละเอออธิบาย ulti นิดนึงนะครับผม ulti ของเจ้าตัว Aya หรือ Aya เนี่ย เวลาเราไม่ได้สิงสู่เพื่อนนะครับ วงมันจะค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่าการที่วงเล็กเนี่ยเมื่อศัตรูอยู่ในวงประมาณระยะเวลาหนึ่งวินะครับ จะทำให้ศัตรูเป็น slime นะ ระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับผม แต่ว่าถ้าเราขี่เพื่อนเนี่ยวงมันจะใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับการที่เราจะต้องใช้เวลาถึงสองวินะ กว่าจะเปลี่ยนร่างศัตรูเป็น slime ได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะ แต่ก็คุ้มนะ ถ้าเราเล่นกับตัว fighter นะครับ อันนี้แนะนำนะ เวลาเราขี่เนี่ย แนะนำให้ขี่กับ fighter ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า fighter มันจะค่อนข้างที่จะโถมได้ดีกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพในการดึง skill ulti มาใช้ได้มากกว่านะครับผมประมาณนี้ อันนี้ที่ป้อมแตกเร็วไม่ต้องงงนะครับผม มันได้ buff จาก Dark Slayer นะครับ แล้วก็ผมกดปิดป้อมนะ เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ป้อมมันจะแตกได้เร็วมากๆนะครับผม จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับการเอา Object ของ patch นี้นะครับผมก็ การเอา Object เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราควรจะควรจะนะครับไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะควรจะเอามังกรใหญ่แล้วค่อยไปเอา Dark Slayer นะครับเพราะว่ามังกรใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายที่เราทำกับ creep ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น monster หรือ creep lane เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้เราสามารถที่จะเอา Object ใหญ่ๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเอา Dark Slayer ก่อนเนี่ยมันจะถูก nerf ไอ้ถูก buff ของ Dark Slayer ให้เรามาก็คือ เอ่อสร้างความเสียหายกับพวก Object ใหญ่ๆอย่างมังกรหรือ Dark Slayer ตัวต่อไปเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้เนาะทำให้เราสามารถที่จะเก็บ Object ได้ยากขึ้นนะครับผม ลาก่อนเพื่อนเป็น slime ไปซะ เรียบร้อยครับ slime เนี่ยระยะเวลามัน หนึ่งจุดห้า วิก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อโดนรองเท้ากันซีซีเนี่ยระยะเวลามันก็จะเหลือประมาณแค่หนึ่งวิเท่านั้นนะครับผมมันก็เลยเห็นว่าแบบเป็นได้ไม่นานนะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ออกรองเท้ากันซีซีอะไรเงี้ยก็จะหนักหน่วงนะครับผม ในช่วง late game เนี่ย Aya ของเราเนี่ยจะสร้างเกราะให้เพื่อนได้ประมาณ สองพัน กว่าๆเลยนะครับจาก skill สองทำให้มันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะ เราสามารถที่จะเอา Aya ไปเล่นเลนกลางแล้วก็เอา fighter ไปเล่นโรมมิ่งก็ได้นะครับแล้วก็ยืนกลางคู่กันก็ได้นะครับอย่างเวเลสอะไรแบบนี้นะมันจะค่อนข้างที่จะเก่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ulti ของ Aya สามารถที่จะล้างได้นะครับเห็นไหมฟอร์เรนดูเอลมาจะไม่โดนสถานะ ที่กลายเป็น slime ของเรานะ ผมชอบการเล่น Aya มากเลยทำให้ผมอธิบายได้ง่ายมากนะครับ <laughs> เฮ้ยเพื่อนอันนี้เพื่อนน่าจะตายนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนร่างสิงสู่ต่อนะครับผม ฉันเลือกนายคิกซี่ ไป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 โอ้ไม่นะ อันนี้เพื่อนน่าจะไม่รู้ ulti เรานะ คือ ulti เราเนี่ยคือถ้าเรากด ulti แล้ว ทำให้ศัตรูอยู่ในระยะได้มันก็จะทำให้ศัตรูกลายเป็น slime นะแล้วเราก็จะสามารถที่จะจ่าย damage เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตอนที่ศัตรูกลายเป็น slime เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เอ่อเถียงเราได้นะครับผมไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เลยเนาะ ไป เออร์เราดีที่สุดนะครับผม จริงๆที่เล็งๆไว้ก็เป็นเวเลสอะไรแบบนี้นะครับเพราะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องพึ่ง skill เยอะนะมันพึ่ง passive อะไรแบบนี้นะครับผม แต่เออร์เราก็เช่นเดียวกันนะมันใช้แค่สับเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ร่างต้นที่เราสิงเนี่ย เราต้องไว้ใจเขาระดับหนึ่งนะ ไปไป โอเคปล่อยเขาไปก็ได้มั้งโอเค อืด ไม่ถึง อ่า เฮ้ยเราว่าเราสุดกันเกินไปนะ <laughs> เหมือนเราไม่กลัวป้อมเขาเท่าไหร่นะ แพทนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาให้มันจบเกมได้ค่อนข้าง เร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมไม่นิดนึงแหละก็คือเร็วขึ้นแหละถ้าเราสามารถที่จะเล่นตามรูปแบบมันได้นะครับผม แล้วก็เป็น patch ที่หลายๆคนที่เป็น main Allain ค่อนข้าง เศร้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับผมอันนี้ขอเป็นน้อง Aya ก่อนแล้วกันนะ ผมได้รู้แล้วนะครับสำหรับข่าว Allain ทั้งหมดที่ เกิดขึ้นใน patch นี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็รอชมคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับผม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย แปลกๆแล้วอันเนี้ย สวย หนีแล้วเพื่อน เอาป้อมกลางก็ได้นะผมไม่รู้ว่าเราจะฝืนฝั่งนั้นทำไม โอเค ไปต่อเพื่อนไปต่อ เสกสลาม <laughs> ก็สามารถเล่นได้หลายสายนะครับแต่ผมคิดว่าปิดป้อมเนี่ยดีแล้วละในการพาไปได้นะครับ อ๋อเข้าขั้นโกงเลยถ้าหาตัว combo ได้เออรอกไงครับตัว combo ที่ว่านั่นโกงมากๆนะอีกฝั่งก็น่าจะคิดแบบเดียวกันนะครับเพราะว่าแบบน่าจะตั้งตัวไม่ทันนะนี่แค่เก้านาทีนะครับจะ end ละ แบบมันโถมแบบโหดมากแล้วก็แบบ regen เลือดสร้างเกาะ regen เลือดสร้างเกาะเสก slime โกงเกิน ธ <laughs> รรมดาเพื่อนตัวมันฮาอยู่แต่ว่าถ้าเราใช้มันผิดวิธีแบบไปการเป็นไปขี่ carry อะไรแบบนี้จริงๆมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้ skill ของตัวมันจะลดลงนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็คิดว่าตัวมันจะเก่งกับตัวแบบนี้มากกว่านะครับประเภท fighter เนี่ย แล้วก็ต้องเป็น fighter ที่สามารถ gen เลือดได้นะแบบยืนในวง fight ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างเก่งมากนะ ลาก่อนเพื่อน อันนี้เอาออกเป็นเปิดตานะเพราะว่าคิดว่าล้างไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับตานี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเจอตัว ซี ซี เยอะเราออกล้างนะครับ ป่าเราหรือเออร์รอของเราจะได้คุกวงในได้ดีขึ้นนะครับผมสลาม ลาก่อนเพื่อน ดึงดึง เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
อ่า Dark Slayer ที่ถูกแบ่งมาเป็นสองประเภทสามประเภทแล้วกันนะครับจะพูดถึงประเภทที่สองกับสามแล้วกันเนาะขั้นสองกับขั้นสามนะครับก็คือขั้นสองก็คือตัวนี้เนาะ มันจะค่อนข้างไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ว่าขั้นสามบอกเลยว่าถ้าได้มานี่ค่อนข้างโหดมากๆนะจุดโฟกัสของมันจะเป็นที่ป้อมอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จะทำหน้าที่แทน creep ได้นะ โอเค จี จี ครับผมสำหรับ Aya หรือน้อง Aya ของเราในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ skill ก็อย่างที่อธิบายไป ส่วนตัวละครที่จับคู่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะว่าน้อง Aya จะไปขี่ใครนะครับ แต่จริงๆมันไม่ต้องเป็นต้อง fix ต้องขี่ตัวเดียวนะ สามารถที่จะขี่เปลี่ยน fight ไปได้เรื่อยๆ ช่วยในการเดินเกมได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เออร์รเนี่ยผมคิดว่ามันเติม fight ได้เกือบทุก fight เลยนะ ก็เลยขี่ได้ยาวๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย